สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว
เล่นรถรางนะคะให้ป๊าป๊าแกะนะคะ
ครับ เดี๋ยววันนี้แกะนะครับ มาเป็นเซตที่สองแล้วที่เราได้มาใช่ไหมครับ เออเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิม
อ่าก็จะมีรถอยู่สองคันอ่าลูกพึกถือไว้รถอยู่สองคัน อ่าตามรูปแบบกล่องเลยนะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่มีแบบสะพานนะครับ เชื่อมต่อกันนะครับ
นี่สะพาน
อ่าต่อไปเราจะมาต่อ อ่า ลูกลูกพึกแยกต้นไม้ออกเลยเอาต้นไม้ออกครับ
ของเล่นที่สุดยอดจังเลย
อืม
เออ มันเป็นเป็น
นะครับ ก็มีรถสองคันนะครับ ใช้ถ่าน
โอ้โห
ใส่ถ่านขนาด สอง เอ นะครับ หนึ่งก้อนนะครับต่อหนึ่งคัน
โอ้
นะครับ ในการใส่ถ่านก็ต้องใช้ไขควง เล็กนะครับในการไข ไขใต้ท้องรถนะครับ
หืม
อันนี้ลูก Phruek ทำอะไรครับ
เอาเอาอันนี้ออกครับ หืม ของเล่นทุกแล้วอุ้ยกระเด็น
ลูก Phruek ทำอะไรครับ ลูก Phruek ครับ ลูก Phruek ทำอะไรครับ
ติดอันนี้อยู่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรครับ
คือ สติ๊กเกอร์
เป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์อะไรครับ ป้ายจราจรเหรอครับ ใช่ไหม
แม่
ครับ
จะเอาอันนี้
ลูก Phruek กำลังติดป้ายจราจรอยู่นะครับ ส่วนป๊าป๊าก็เป็นคนต่อนะครับ
ลูกลูกจะเป็นคนคนที่ดี
อืม
ไหน ที่อันนี้อยู่ไหนอ่ะ ป๋า
ครับ
ทำไมป๊าป๊าตก เก่ง จังเลยอ่ะ ทางเรียกจังเลย
อ้าวเราก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองปล่อยรถกันเลยเพิ่งปล่อยก่อนเลยครับ อ้าวปล่อยให้ตรงราง
เอ้ย
นะครับอ่าอีกคันนึง
โหวิ่งเร็วจังเลย
เอาใหม่เอาใหม่
มีสะพานอะไรครับลูกพึก
เอาใหม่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 
โอ้จะไล่กันแล้ว
เอาใหม่ เอาใหม่
โอ้โหวิ่งเร็ว
อ่านั่ง
เอาใหม่เอาใหม่
มากเลย
เอาใหม่ พอแม่นะเอาใหม่
อ้าวไล่แล้วไล่แล้ว
มาจะตามทันแล้วนะจะตามทันแล้ว สีแดงวิ่งเร็วมากเลย
เร็ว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  เอาใหม่ เร็วเร็ว
ลูกพึก
เร็วนะออน
วางทางนี้สิลูกวางเข้าไปทางนี้
ออน พ่อป๊า รอรถไปก่อน
มันก็ชนเลยครับลูก
อ๋อ หยุด เฮ้ยอ้า อ้า
อ้าวชักแล้วชักแล้วรถชักแล้ว เอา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 
หยุด เย้เย้ เย้
เสร็จแล้วเหมือนในรูปไหมครับ ไม่ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะ แล้วก็
สำหรับวันนี้พอเพียงเท่านี้เนาะ
ยืด
อ่าลูกพึกสวัสดี
ครับ
ยืดนะ
ครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ
ยืดยืด
บ๊ายบายครับ